หวีพามาเลาะอันทุ่งเลาะท่าจ้า มาเก็บผักติ้วพี่น้อง เก็บผักติ้วฝรั่งพี่น้อง ไปใส่ต้มปลาพี่น้อง บ้านเฮาก็ดอกผักติ้วเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็ดอกผักติ้วจ้า ต้มใส่ปลาค่อใหญ่ กินเผื่อแหน่เด้อ ผู้ใดอยู่อันบ้านก็ได้จ้า ดอกผักติ้วกำลังออกเลยพี่น้อง งามๆ จ้า กินส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ส้มอำลำพอดีจ้า แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยมักกินกับตำไทยพี่น้อง ผักอันนี้ นี่จ้า ผักติ้วพี่น้อง ตรงนี้น้อยจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง ประมาณนี้จ้าพี่น้อง นี่จ้า ซุมหนึ่งพี่น้อง กำลังโผล่ออกมา เพราะว่าหิมะมันลงพี่น้อง มันก็อันไอ้หัวก็แตกหน่อออกมาใหม่จ้า ประมาณนี้พี่น้อง จ้า แตกหน่อน้อยๆ พี่น้อง กีฬานิกซีน น้อยๆ จ้าพี่น้อง บ่ใหญ่ ก้านจะยาวๆ จ้าพี่น้อง ก้านจะยาวๆ พี่น้อง อันนี้เป็นดงเลยจ้า พี่น้อง เป็นกอเป็นเงาเลยพี่น้อง งามๆ เลยจ้าพี่ ปุ่นเกิดที่หนทางจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาจ้า หนทางคนย่างพี่น้อง พี่งามๆ อ่อนๆ พี่น้อง อาทิตย์หน้าฉันคิดว่าสิหลายกว่านี้จ้า แต่มักใบส่ำนี้พอดีพี่น้อง บ่ส้ม ส้มอำลำ คือใส่ผักติ้วแกงใส่ปลาบ้านเฮานี่แหมพี่น้อง กินเผื่อได้เด้อ ผู้ใดอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ต้มปลาค่อพี่น้องเนาะ ใส่ดอกผักติ้วจ้า โอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง เกิดซุปีเลยจ้าในผักติ้วนี่ ภาษาเยอรมันก็ Sauerampfer พี่น้อง Sauerampfer หรือ Sauerkraut นี่ล่ะ เดี๋ยวฉันสิขึ้นชื่อหัวข้อให้นำจ้า ลมวีวี 4 องศาพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่สดเนาะพี่น้องเนาะ พี่จ้า สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง นี่ก็แม่นจ้าพี่น้อง นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น ตรงนี้เป็นนั่นเลยจ้า หลายพี่น้อง ผักติ้ว อีกหม่องหนึ่งแฮงหลาย เพิ่นนี่เพิ่นอ้อมฮั้วพี่น้อง อ้อมฮั้วให้งัว อ้อมฮั้วให้งัวให้หยัง เขาเจ้าเลี้ยงสัตว์นะจ้าพี่น้อง ฉันเลยเข้าไปบ่ได้ ฉันก็เลยย่างมาทางนี้พี่น้อง โอ้ มีแต่ผักติ้วพี่น้อง กำลังออกเลยจ้าพี่ พี่น้อง ผักติ้วกำลังออกจ้า อาทิตย์หน้าพอดีเลยจ้านี่ พี่น้องเบิ่งพี้ แม่นเบิดจ้านี่ มาทางพี้อีกพี่น้อง อุ้ย พุ้นน่ะ กำลังโผล่หน่อออกพี่น้องเอ้ย ข้อยละสะออน <coughs> จ้า แม่นเบิดนี่จ้าพี่น้อง พี่น้อง come here หมาน้อยมันดึงกล้องเทื่อพี่น้อง ผักติ้ว ผักติ้ว <coughs> เก็บผักติ้วกับยายหวีจ้าพี่น้อง พี้ก็แม่นจ้าพี่น้อง ค่อยๆ เก็บไปจ้า นี่มาให้พี่น้องเบิ่งทางนี้อีก แม่นเบิดจ้าพี้ ผักติ้วจ้า พี้ เต็มเลยจ้าพี่น้อง พี้ แล้วข้อยสิเก็บก่อน ข้อยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งพร้อมจ้า ถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งพร้อม โอ้ย จิรานิกซิน โอ้ย ข้อยละนายหมาน้อยตัวนี้ ไปด้า เพิ่นน่ะดึงเด้พี่น้อง เพิ่นดึงกล้องสิ เฮาเอาของไว้ ย้านคนมาสิ แม่นบ่ล่ะ คนมากับหมาสินะพี่น้อง มันแล่นใส่นะ ใหญ่น้อยแล่นใส่เขาเบิด เขาสิงมคอเพิ่นน่ะ เป็นตาซังตั๊ว จ้าพี่น้อง เก็บผักติ้วกับยายหวีจ้า อากาศเย็นกล้องก็บ่ค่อยเสถียรนะพี่น้อง กล้องก็บ่ค่อยเสถียรหลายปานใดจ้า อากาศเย็น บางเทื่อมันเป็นแนวตั้งแหม เฮาถ่ายแนวนอนสิมันเป็นแนวตั้ง ผักติ้วงามเลยพี่น้อง เพี้ย งามเลยพี่ พี่น้องกำลังเกิดจ้า พี่ พี้ก็แม่นจ้า หลายพี่น้อง พี้หม่องหนึ่งพี้ มาพี้พี่น้อง เก็บเอาหม่องนี้พี่น้อง เก็บจักเคิ่งถุงน้อยกีฬาเพิ่นพี่น้อง เออ ก็พอจ้า กำลังโผล่เลยงามๆ เลยพี่น้อง เก็บเลยจ้า เก็บเลยบัดนี้พี่น้อง ใส่ต้มปลาพอดีสุมอำลำเนาะ ปลาโลเด้อนะพี่น้อง หาง่าย ปลานิลบ้านเฮาแพงจ้าพี่น้อง อยู่นี่ <coughs> ที่ฉันเฮ็ดเมี่ยงปลาเผาไปเนาะ แซ่บจ้า เก็บผักติ้วไปใส่ต้มปลาพี่น้องเอ้ย พอดีเลยส่ำนี้ ใส่มะเขือเทศพร้อมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ จ้า สมมุติ เก็บผักติ้วบ้านน้องตีเพิ่นเนาะ หาหอย หาหอยหาสาหร่ายพี่น้อง งามๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิไปลงไปหั่นเอาอีกหม่องหนึ่งจ้า ดงผักติ้วเลยพี่น้องเอ้ย ดงผักติ้วจ้า ข้อยก็บ่เบิ่งกล้อง ข้อยเบิ่งแต่ผักติ้ว พี่แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง เอา อ๋อ เดี๋ยวหุ่นไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ดงผักติ้ว น้อง ผักของคนเยอรมันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง งามๆ จ้า ขอจักเคิ่งถุงใส่ต้มส้มๆ อำลำพอดีไหมพี่น้อง เพียแม่นเบิดจ้า แม่นหมดเลย งามจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นคักพี่น้องเอ้ย 4 องศาเนาะ ลมพัดพี่น้อง ลมพัดตึงตึงตึง นี่พี่น้อง ลมวีวี ซดต้มปลาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ บ้านเฮาผักติ้วมันก็สะออนคักพี่น้อง ผักติ้วเนาะ เขาเจ้าไปเก็บกันจ้า เฮาก็เก็บผักติ้วฝรั่งนั่นแหละกินไปพี่น้อง โอ้ย ข้อยก็เว้าผู้เดียวพี่น้อง ข้อยลืมเปิดกล้องว่าหั่น ข้อยก็ว่าสิมาเอาหม่องนี้หม่องเดียวเลยพี่น้อง จ้า เว้าผู้เดียวเนาะ วากๆ อยู่ ลืมเปิดกล้องไว้พี่น้อง เก็บมานำทางนะพี่น้อง เอามาเอานำทางเลยจ้า แดดดี แดดดีแต่หนาวพี่น้องเอ้ย กองไว้นี่ก่อน ใส่ถุงจ้ะ เก็บให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อจ้า เก็บผักติ้วฝรั่งพี่น้องเอ้ย ลมวีวีพี่น้อง โอ้ย เอ้า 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 เดี๋ยวหุ่นไปวิ่งอะไรตรงนั้นน่ะ ฮะ ฮะ โอ้ย ปล่อยเพิ่นละ เพิ่นอันนั้นละเพิ่นนี่ แม่นหมดจ้าพี่น้อง <coughs> Komm her, komm her. พี่น้องมึง แม่นเบิด หิมะลงใส่พี่น้อง มันก็เลยอันนั้นจักหน่อย ตอนแรกอันก่อนสิหิมะอันเนาะ หม่องนี้ล่ะ หม่องเดียว พุ่มใหญ่เลยจ้าพี่น้อง พุ่มใหญ่เลยจ้า แซ่บพี่น้อง ส้มอำลำพอดีจ้า เอาไปล้างก่อน ทำความสะอาดก่อน บ่ได้ซิมให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้า โรคมันหลายเนาะ อันนั้นอันนี้เฮาบ่รู้ ต้องล้างทำความสะอาดก่อน มันจับได้ใส่ปากเลยพี่น้อง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวมันไปทำอะไรตรงนั้น ทุ่งนาพี่น้อง ทุ่งนาป่าอันนั้นเขา ป่าเห็ดนางรมจ้า จ้าพี่น้อง เห็นนะ จ้ะ งามพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ เก็บจ้า เก็บพี่น้อง เดี๋ยวมันไปทำอะไรตรงนั้น ไปหากินหญ้าพี่น้อง อากาศมันสิเปลี่ยนเนาะ หญ้า อันนี้บ่แม่นหญ้าดอกพี่น้อง เพราะว่ามันข้าวบาเล่จ้ะนี่ ข้าวบาเล่หรือข้าวฮาเฟอร์นี่แหละจ้ะนี่ อีหลานไปกิน เก็บต่อเขาพี่น้อง เก็บยาวๆ ไปเลย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดจ้า จ้าพี่น้อง กีฬา komm her. เมียไม่ใช่ komm her. หลายพี่น้อง หลายจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บผักอีกอันนึง ผักของฝรั่งจ้า ทูเมียพี่น้อง เขาจะเฮ็ดสลัด ข้อยว่ามันคือผักกระถินพี่น้อง ผักอันนี้ ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง มันไปใส่แล้วนางกีฬาพี่น้อง กีฬา komm her. เอา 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 หมามาทำอะไรตรงนี้ <laughs> มันจะมาเยี่ยวใส่ผักติ้วข้อยนะนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ จ้าพี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง เก็บต่อพี่น้อง ผักติ้ว ผักติ้วจ้า เอา เอา มันเอาไม้มาให้คนทำไมวะนี่ ฮะ เอาไม้ให้คนทำไม เก็บต่อพี่น้อง เก็บต่อ เก็บต่อจ้า กีฬาเพิ่นหาไม้จ้า เพิ่นเอาไม้มาให้ฉัน แล้วเพิ่นถิ่ม แล้วเพิ่นก็แล่นบ่เห็น อ่อนๆ พี่น้อง ผักติ้วฝรั่งจ้า ลมหนาววีวีแล้วพี่น้องเอ้ย อ่อนๆ จ้า กำลังกินพอดีจ้าพี่น้อง ทำนี่ แก่อะไรมันหยาบพี่น้อง ซ้ำนี่อ่อนๆ กำลังขึ้นเลยจ้า แซ่บพี่น้อง เอามาแล้ว มันมาด้วยกับไม้ใหญ่ๆ แล้วนั่นน่ะ ฮะ เดี๋ยวมันมากับไม้ใหญ่ๆ แล้วน่ะ ฮะ ฮะ ก็จะเป็นโพดงามคักงามแน่พี่น้อง พวกเนี้ยพุ่นน่ะ อ่อนรวยสวยอยู่พี่น้อง เพีย งามคักงามแน่จ้า นี่ กลุ่มนี้ โอ้ แดด แดดเป็นตาย้านบ่พี่น้อง <laughs> เสียงแดด 4 องศาค่ะ ลมพัดวีวี จ้ะ งามจ้ะตอนี้พี่น้อง นี่ก็งามจ้ะพี่น้อง งามจ้ะ งามเลย โอเคนะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่แม่นจ้ะพี่น้อง คนละอันจ้ะ คนละอัน นี่คล้ายๆ กันแต่มันบ่แม่นพี่น้อง ต้นอีหยังบ่ ข้อยลืมชื่อพี่น้อง อันนี้จ้ะ อ่อนๆ พี่น้อง แซ่บ ไปพี่น้อง เมือบ้านเฮาบัดนี้